ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด เพื่อพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ โครงสร้าง ของการไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ที่ การเชื่อมโยง แต่ละท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงถึงกัน ในแต่ละ จักรวาล เชื่อมโยงระหว่างจักรวาล แต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงรวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์รวม ให้ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อย่างพร้อมเพรียง ตลอด รับรู้ได้ถึง ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกรักษา หล่อเลี้ยง สร้างขึ้นใหม่ๆอยู่ตลอด เวลา ให้ดำรงอยู่รักษาพื้นที่ ขยายพื้นที่ ให้กว้างขวาง เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อนำเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมทุกธรรม มาทำให้เป็นประโยชน์ เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักเมตตา เอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม กิเลส โลภโกรธหลง ที่ใช้เส้นทาง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ในส่วน ด้านนอกของแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นตำแหน่ง ที่ หยาบ ของร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่ง ไม่ปลอดภัย เป็นตำแหน่ง ที่ประมาท พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา อยู่ในความไม่ประมาท ปลอดภัย อยู่ในตำแหน่ง ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สังเกตอย่างละเอียด ถึงกระแสไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวงจรของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ชีวิตเป็นยังอยู่ มีทานศีล สมาธิที่ปกติ ที่เป็นการ ละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละจากตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัย ตำแหน่งที่ประมาท ที่เป็นตำแหน่ง ที่มีธรรมกิเลส ตั้งผังสำเร็จ ไหลเวียน อยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ นี้ กิเลส โลภโกรธหลง ยั่วยวนล่อลวง ให้เรา อยู่ในตำแหน่งไม่ปลอดภัย อยู่ในตำแหน่ง ประมาท หลอกลวงไม่ให้รักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งรวบรวมได้จาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ทานศีลสมาธิ เป็นปกติ เป็นการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส โดยการรักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ นี้ ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ เราจึงตรวจตรา ตัวของเรา ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ เดินทางไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา เพื่อรุกเข้าหา กิเลส ที่อยู่ในร่างกายของเรา ให้ถูกปรับปรุงเกิดเป็น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เพื่อให้เรา อยู่ได้ด้วยตัวเราเอง ประคับประคองตัวเอง มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่จะเดินทาง ต่อไปยัง ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของตนเองให้สมบูรณ์ โดยปรับปรุง หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่พวักพะวง ไม่ห่วงกังวล ไม่ถูกยั่วยวน ถูกบิดเบือน จากกิเลส ให้ละออกจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ เรา สามารถ พึ่งพา อาศัยตัวเราเองได้ เพื่อให้สามารถให้ผู้อื่นพึ่งพาอาศัยเราได้ ด้วยการสั่งสมรวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยตัวของเราเอง การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา เรียบง่ายไม่ซับซ้อน ไม่ลำบาก เรามี บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ตัวเรา สุข เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิต สามารถรักษารวบรวม ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นความสำเร็จ ที่กิเลส เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหา ถูกเปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น อยู่ตลอด กิเลส โลภโกรธหลง จึง หลอกลวง ล่อลวง ยั่วยวน ปิดบังอำพราง ไม่ให้ รู้ ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้นำพวกเรา ค้นหา ทางหลุดพ้น จากกิเลส จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำให้เราค้นพบ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง หลุดพ้น จากกิเลสหลุดพ้นจากวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด นำวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมดที่เกิดจากธรรมกิเลส มาพัฒนาปรับปรุงให้เกิดประโยชน์ เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เรา ลุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดลุกเข้าหาธรรมกิเลส ให้เราได้โอกาส เกิดในจักรวาลมนุษย์ เพื่อรุกเข้าหาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเกิดขึ้นจาก กิเลส เพื่อ รวบรวมเครื่องจักรพลังงานละเอียดของกิเลส ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ท่ามกลางสงคราม ของธรรมทั้งหมด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มาก เราสามารถรักษาทานศีลสมาธิของเราให้เป็นปกติอยู่ได้ ทำให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่มาก ตาม การรักษา ทานศีลสมาธิ ที่ยังเป็นปกติอยู่ได้ กิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่ต้องการให้มีทานศีลสมาธิที่ปกติ หลอกลวง ยั่วยวน เล่ห์เหลี่ยม สร้างข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข สร้างกฎกติกา บังคับข่มขู่เสียงดัง ใช้กำลังทำร้าย ทำลาย หลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้มีทานศีลสมาธิ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปี คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่รู้ว่า ตัวเอง ถูกหลอกลวง ไม่มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่กิเลส โลภโกรธหลงตั้งผังสำเร็จไว้ กิเลสหลอกลวงว่าการทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่ทำให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การทำร้ายทำลายตัวเอง ซึ่งกันและกัน เป็นการผิดศีลห้าข้อ อาหารที่กิเลสหลอกลวงว่าเป็นอาหาร ที่เกิดจากการทำร้ายทำลายการฆ่า คนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็นอาหาร ซึ่งไม่ใช่อาหารเป็นของปลอม ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีศีลห้า คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลาย ซึ่งกันและกัน ฆ่ากัน ไม่มีศีลข้อที่หนึ่ง คนสัตว์สิ่งของ ขโมย ยื้อแย่ง สมบัติ ยื้อแย่งชีวิต ซึ่งกันและกันทั้งคนสัตว์สิ่งของ ขโมย สมบัติ ขโมยชีวิตซึ่งกันและกัน ทำให้ไม่มีศีลข้อสอง คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับ ไม่ให้ มีศีลข้อสาม จากการนำเอา ของหลอกลวง ที่หลอกลวงว่าเป็นอาหาร เข้ามาในร่างกาย เอาของที่ กิเลสประกอบขึ้น เข้ามาอยู่ในร่างกาย ทำให้ร่างกายมีกิเลสมากขึ้น ทำให้กิเลสรุกเข้าสู่แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายมากขึ้น ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่มีศีลข้อที่สาม คนสัตว์สิ่งของหลอกลวง เล่ห์เหลี่ยม ปิดบังอำพราง ตัวเองซึ่งกันและกัน หลอกตัวเองหลอกผู้อื่น เพื่อให้ได้เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการผิดศีลข้อที่สี่ คนสัตว์สิ่งของ นำเอา ของปลอม ที่ไม่ใช่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยซึ่งเกิดขึ้นจากกิเลส เอาเข้ามาในร่างกาย ทำให้มึนเมา เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เพื่อให้ตัวเองรับเป็นเส้นทางของกิเลสมากขึ้น อยู่ในสภาวะมึนเมาหลับไหลไม่ตื่นไม่เบิกบานไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส เลื่อนลอย ไปตามกระแสธรรมกิเลส ทำให้ผิดศีล ข้อที่ห้าเป็นการผิดศีลข้อที่ห้า คนสัตว์สิ่งของทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ถูกหลอกลวงว่าเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เอาซากที่ได้จากการทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของและเอาซากมากิน ซากที่กินนั้น เป็นซากของผู้ที่มีกิเลส โลภโกรธหลง ยึดพื้นที่ไหลเวียนอยู่ในซากนั้น ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่กิเลสบังคับไม่ให้มีทานไม่ให้มีศีลไม่ให้มีสมาธิ ไม่ให้มีศีลห้า คนสัตว์สิ่งของถูกหลอกลวงให้รับ เอาซากนั้นกินเข้าไปในร่างกาย คนสัตว์ เอาซาก ที่เกิดจากกิเลส ตั้งผังสำเร็จไว้ กินเข้าไปในร่างกาย กิเลสนั้น มีผังสำเร็จ ของการไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เข้าไปอยู่ในร่างกายของผู้ที่กินซากนั้น ทำให้ ผู้ที่กินซากนั้น ไม่มีศีลห้าไม่มีทานไม่มีสมาธิ ที่ทำให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส หลอกลวงให้ รักษารวบรวมทำกิเลส อยู่ตลอดเวลา ใน การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ที่อยู่กับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ครูบาอาจารย์ของเราจึงแนะนำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร